สามเคล็ดลับให้ผิวสวยใสบอกลาผิวคล้ำเสีย ช่วงนี้นะคะ อากาศแปรปรวนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน วันนี้ก็เช่นกันนะคะ ฝนเพิ่งตกไปอ่าทีนี้เนี่ยเราอยากจะมีผิวที่สวยใสวันนี้มีเคล็ดลับมาฝากกันค่ะ ข้อแรกนะคะ ให้เริ่มที่การทำความสะอาดผิวหน้า เน้นเป็นน้ำเย็นนะคะเพราะน้ำเย็นจะช่วยกระตุ้นผิวให้แบบ เปล่งปลั่งเลือดลมไหลเวียนดีมากกว่าน้ำอุ่น น้ำอุ่นเนี่ยถ้าเราอาบน้ำที่ร้อนจัดเกินไป ผิวเราจะแห้งนะคะ ข้อที่สองค่ะ ให้เรานอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนอนให้ได้วันละแปดชั่วโมง แล้วก็ดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร ผิวจะได้ดีท็อกของเสียออกไป แล้วก็เปล่งปลั่งมากขึ้น การนอนหลับที่ดี ผิวเราก็จะยิ่งดีนะคะ ข้อที่สามค่ะทำจิตใจให้สดชื่น อย่าเครียดนะคะ รวมไปถึงถ้าทาครีมต้องมีวินัยด้วยทาทุกวันสม่ำเสมออย่าได้ขาด วันนี้เกดเอาความสดชื่นมาฝากทุกคนด้วยนะ นี่สวยไหมสวยไหมบรรยากาศดีๆสดชื่นให้เราเนี่ยจิตใจเบิกบานมีความสุขก็จะได้ไม่เครียดนะคะ และสำหรับใครที่ตามหาครีมที่จะช่วยกันแดดให้เห็นผล รวมไปถึงไม่มันไม่เหนียวมีไหมมีแนะนำนะคะนี่เลย บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มทาทับเมคอัพระหว่างวันได้และเข้าได้ทุกสีผิว ตัวที่เราแนะนำตัวนี้นะคะ เราทาเข้าไปแล้วจะได้ทั้งบำรุงกันแดด ห้าสิบ เท่า และเมคอัพ base หน้าใส ที่ช่วยในเรื่องของให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้น ทาเข้าไปแล้วเนี่ยผิวออร่าหน้าใสเป๊ะปังได้ตลอดวันค่ะ รวมไปถึงในระหว่างวันถ้าเราต้องการทาครีมกันแดด สาม ตัวนี้ทาได้เลยนะคะ ในขนาดใหญ่บึ้ม หนึ่งร้อย กรัม สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น วันนี้ก็เอาวิวสวยๆแบบนี้เป็นพลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ ส่งพลังบวกให้กัน แล้วก็ดูแลผิวอย่างสวยใสไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ